มึงอย่างงอแงมึงจะบอกอยากเด้อมึงเมา <laughs> เมาหรือบอกอยากจะได้เป็นน้องใช่ ไม่แต่ทีเมียอย่างเดียว ครับ โอ้ไม่ยังอะไรนี่น้อง
รอยเลือดครับ
ฮะ
รอยเลือด
ร้อยเดียวอีกแล้ว
ครับ
ปาดอันนี้ไม่ยังเนี่ย
อันนี้ยังซอยจุอ่ะ
คืองามแท้
ซอยจุเนี่ย
ตับบ่ตับหวาน
ครับ
ครับบรรยากาศตอนแรกกับน้องชายครับกับแก้วอย่างกับแก้วเพีย
ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
สุภูสุคนครับ
ผมนัวๆครับ
สวัสดีที่แน่เจอกันอีกแล้วครับพระเอกครับพระเอกของช่องน้องชาย
สวัสดีครับ
มา เอ๊ะ เอาซ้อนมานะสองอัน ปาดพี่น้อง ที่ สมกินแล้วโอเลย เอาน้องซิมให้
นี่
FC เบิ่งในน้องครับยังไงนะ โอ้นี่เนาะโอ้ยพี่น้อง
โอ้
ปาด ลมคือฝนที่ตกแค่เมื่อเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงน้อง
สุดยอดคือเก่าแซ่บนัวอำลำ
หากินใช้ไม่ได้
แมน
สุดยอดอ่ะสม
ครับ
กินแล้วโอเลย
โอ้
ไม่เอาอย่าง เอาพี่น้องมาเล็กน้อยก่อน กินน้องกินก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเลข ฟันเกี่ยวกับบ้าน เลขออกทะเบียนรถ7961หมาขี่รถครับ พี่น้อง ออก61เต็มๆเลย
ดวงบ่มี
ดวงนี้ผมไปซื้อลอตเตอรี่ไปจ้ะว่าครับ
จังหวะบ่ดี ผมซื้อ60ลอตเตอรี่บอกซ้ำไปออก61
บอกกินเยอะ
ครับอยาก
บักแว่งบักแว่งน้องบักแว่ง
ผมบอกเลย
ผมจะปาดมาแสบแท้ ดูตับข้ามยังไงให้ FC บางเนี่ยมันยัง
อืม อืม โอ้
เป็นไง
ขมเขาอีหลี
ผมปะ ต้องไอ้ของคมๆเนี่ย
ขม บาด
หันคมๆนี่ต้องไอ้
ไปว่าสะเดาแท้ๆแล้วนี่ ที่จริงบักแข้งอีกแบบนึงมันตัวนี้มันขมแท้แล้วนะ
พี่น้อง
ของแท้เลยไม่หนาวบอกขม ขมของแท้เลยครับ เม็ดเดียวก็พอละมั้ง หน่วยเดียว ขมหด
เป็นยาด้วยล่ะ
ขมหดข้อเลยครับ
เป็นไง
ครับครับ
สุดยอด มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่น้องมา ยาสูมาเด้อยาสูอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ <coughs> ตะวันกล่องภูทรมาเด้อ เนี่ยเมียเธอเรียกมาเถอะกับกินข้าวละ
อยากเนาะ เนี่ยอยากเนาะ เนี่ยของ อยากกินก็ซื้อเอา
เหนียวตุ้ยครับ
อยากกินก็ซื้อเอาอยากเมาก็ลินเอง <laughs> นี่ยังเด็กก็ใจ
จวดจวดจวดกิน
เอาอีกแล้วบอกอีกแล้ว
นี่หากัน
ว่ะ นะครับ
เอาอยู่ดอกหาแก้วไม่ได้เท่าปืด เป็นไง จะปิดอยู่ดอก
ครับ
เอาไรมันทีไปดีที่ได้ไหมยัง
สวัสดีจ้า ตับแป้ง
ไม่ยังเนี่ย
สะดุ้งสะดุ้ง
กลัวสะดุ้ง จุตับดูน้อง
เผ็ดสุดยอดเลย
นี่ข้ามีไงนี่เอาดู
นี่ครับ
กับแก้วผมมาแก้ววะเนาะ ได้ทีนี้พี่น้องแก้วเพียวมันขมแม่ง ต้มดีๆจะว่ามึงสีแก้วด้วยครับ
แล้ว ตับหวานครับเนี่ย
เดี๋ยวขมลำๆเว้ย
มาเด้อ หวาน
จวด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 ขาเสื้อขาเสื้อ
นี่ก็ อันนี้โซมนะครับ น้ำเนี่ยพี่นั่ง น้ำเนี่ยขอน้ำเนี่ย โอ้ย
ออกแล้วมึงอย่างอแงมึงจะบอกอยากเด้อมึงเมา เมาแล้วบอกอยากจะได้เป็นน้องใส่ นี่แต่ทีเมียอย่างเดียว กับหยำเข้า
อิ่มแล้วก็ติดเข้าบ้านด้วย
กินแล้วก็หยำเข้าเด้อแล้วก็หยำเข้าเอาพี่น้องมาเด้อ ครับ
เอาละ
มาเดี๋ยวขอกิน
ข้าวกินข้าวอิ่ม
เอาจุดตามไปที่มา
แซ่บบ่
เออ
ยังมาตอนยังไงแท้
วางกะเอา
เอาครับมีไงเลย ว่าตับตับตับละตับมันครับมีไงเลย
ไงพวก
กองเชียร์กับเชียร์
ไปกินเที่ยว ตับหวาน
มาเด้อ ไปกินเที่ยวกับนายทงอ่ะ
มาถือกันกินมาดิ
ตับหวาน
ไปไหน
เจียวก็เผ็ดดีฮะ
เพชรเมียนเพิ่นหั่นพริกใส่น้ำเด็ด
สุดยอด สุดยอด นี่ลองดู ลาบอันนี้ครัวครับ หากล้องคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมาว่างก่อนครับตักมาลายผดเดี๋ยวใจเย็นมันห่อนอยู่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ห่อนเนี่ย ขออนุญาตเป่าด้วยครับเด้อ
นี่ผัก
มันห่อนเนี่ย
หมักแตง
แตกเนาะ
แซ่บครับจะมันห่อน มันดาดลิ้นครับสิกินเขาบ่ได้หลายมืออยู่ ยังไงใบยังก็ใบกระโดนบ่เอาไปเปรี้ยว
บอกกระโดดมาเลยครับ
ยัง
ต้นตูมกับต้นกระโดดพี่น้อง
มาใบบักกอกบ่ใบบักกอกหรือใบอีหยัง
ใบบอกยังไงครับมันเปรี้ยว
ใบประกอบครับ
กอบ่
เป็นใบประกอบต้นตูมกับต้น ไม่ได้ตัดแกน้ำแกควัน
บักกระดูก
อันนี้ประกอบนี่ต้องกินกับซุปน้ำใหม่
ใช้ประกอบตัวนี้บ่
บัว
บ่มีซื้อมาจากตลาด
ตัวนี้ นี่พักติ้วบ่
งาน
แซ่บเนาะ ฮะ
ใช่ครับโอ้ยเสียดายแข็งเนี่ยแข็งขมกับอีดี เดี๋ยวนะเม็ดก่อนครับอันนี้ขม
แกไอแกไอ
อันนี้ขมแห้ง บักแข็งขมแห้ง
มาพี่น้องมา
บักแข็งขมครับขมเนี่ยเลย
มาแหวงมาบักแข้ง
บ่
มาแหวงเลย บักแหวง
บักแข็งบ่บักแข็งก็อีกแบบนึงเนาะ
บักแข้งไว้ไงก็นี้ นี่บักแหวง
โอ้มีน้ำนึกขม
เออมาแหวง
ขมเขาข้อเขาเนาะ
แกไอ
บ่ โอ้ขนาดไปเอาไปให้ไอ้หมีก่อนนะ
ผม
ไปแม่นี่
ไอ้แขกๆอยู่
เอ้ย
เพิ่น
เราเอาไปยำเลยเนี่ยแล้วมีชุ่มคอเลยอ่ะ
นี่แหละ
ไปนอนอยู่ห้องหน่อยมานะ
ยำแล้วอุ่นมันคล่องคอ
เสียครับคือเรา
หาไม่เสียนั่นนะ <laughs> สม พูดนะครับ
โอ้ยจุย
สมโอที
ครับ เบิร์ดอัพอยู่นี่เนาะขยับกันครับ
ออกดีเพราะปัญญาพี่น้องอันนี้พอถึงปีตรงนี้แบบไฟมันนำไปก่อน
มาแถวเดียวฝนเลย
ว่าให้ พี่น้องมึงลมด้วยพี่น้อง
เวิร์ดมากเด้อ
ฝนจีตกแล้วเนี่ยมึงเด้อ เสียงลมรบกวนแดงหน่อยได้พี่น้องนะ
ขี่ฟ้าแล่นมาครับ
มันลมพัดมาเลย
เอา
ขี่ฟ้าแล่นข้างล่าง
ฝน
คือ หิวเข่าวจนว่าครับ
เขาได้มึงก็ใส่
บ่หิวเข่าวก็อดมาเด้เจ้าว่าสิมาเฮ็ดสู่กิน น้ำ
รอยเลือด
โอ้ น้ำลายไหลตุยๆเลยครับเหนียวตุยเลย หิวเข่าวเพิ่งมากินครับ
ปั๊บ ตับเนี่ยน้องตับเนี่ยน้องน้องน้อง ตับข้าวมีเนี่ย พี่ไอ้
ยำอะไรอีกอะ
เฮ้ยไปพี่ มาพี่น้องมาแล้วตอนยังไงเลยป๊าดพี่น้อง
มึงครับ
เพียวเพียวคม มาเด้อพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางไกลทางไกลอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้บ่ว่าจะเป็น เมืองนอกเมืองหน้าบ่ว่าจะเป็นเมืองไทยเมืองลาวประเทศเพื่อนบ้าน มากินเขากับกินเที่ยวแบบสบายเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
สบายไลฟ์บ่เฮ็ดเวียกครับ
ไว้ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว
ครับ สบายจน บ่มีสิกินแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบครับ พี่น้อง
เฮ็ดงานเนี้ย
ปาดพี่น้องเอ้ยมึงดูพี่น้อง
โอ้โห
แซ่ไปนั่นละ
ไป ลำเลยไป
มาพี่น้องมา ไป
เอาเกี๊ยวอยู่ปะ
อืม
แจ่วจนได้ปรุงเพิ่ม
ครับ
พี่น้อง
เบิด
แซ่บ บักแวง บักแวงคม บ่ถือเลขดอกพวกเนี้ย ถือกิน
บ่ถือก็กินคือเก่าครับอยาก
รสทำยังไงนะน้อง
เด้ครับนี่ ยอดครับ สมอยากอีหลีครับ
สาใจข้าวเหนียวมีบ่ นี่
เอาแนวไว้ก่อน
เอาดีใส่อีกเขา
คนผมแหละ
ผมแล้วบ่ช่วยผมดูผมบ่ไม่
สำหรับผมผมว่าพอดี
ต้มเพี้ย
เจ้า
แจ่วสูตรเด็ดของยายตาดำ
อาจจะขมเจ้าจะมักขมกว่านั้น แต่เพราะว่าหมูผมกินน้ำบ่ได้
ครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด ลองดูน้องลองกัน เพิ่มแก้วพี่น้องเพิ่มแก้ว คือเก่าน้องเอา
คือบ่ หวานหอมบ่
หอมเก่า
เดือกต้มครับเนี่ยยังเขาเอิ้นยังอ่ะ ไงพี่
เพราะเราแจกตัว
อันนี้ครับเจือกต้มครับนี่เจือกต้มครับ
เป็นไง
อำลำ
คือเก่า
ครับ
ผมบ่เพิ่มบ่
ขมขึ้นขมขึ้นเอาถ่ายอีกหน่อยนึง
ผมหน่อยเนี่ยเอาเพิ่มผมบ่
เอาละ
เห็นปะ ฝนจะติดตกพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ฝนตก6 โมงเย็นแล้วจะบ่ท่านอันนั้นจะไฟ โต๊ะอาหารบ่ท่านออกอยู่พี่น้องแม่แม่
ไฟแจ้งแล้ว ที่ของไฟพี่ต้องใช้ทัมเมอร์ดีกว่าตัวนี้มันเพี้ยนแล้วครับ
เนาะ
อยู่บ้านมีอยู่
เปลี่ยนแล้วตัวนี้เนาะ
แม่น
มีเขาว่าเปลี่ยนไอ้ได้เป็นหยัง
ต่อตอนนี้ไปเราไปตัดเอาทัมเมอร์ไว้หั่นมาให้ ตั้งเวลาได้66สเต็ปเปิดต้น เปิดประมาณตี 5เปิดเหตุเขาเรียกว่าเรียกฮวงจุ้ยเด้
ทำไมนะ
ตั้งนะ
กระบาดมันก็นะ
ครับบ่ค่อยเฮ็ดมื้อนี้ค่อยว่ากันไหม
หอม
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกครับเฮ็ดก็ พี่ก็มากันส่วนกันกินเท่านี้ละก็แล้วก็นี่ละมีหยังดอกนี่
มาพี่น้องมา
อันนี้ก็ อันนี้มาอันล่างอันนี้มาเป่าทอยเพิ่นนะครับนี่
เดี๋ยวพี่น้อง
แต่ว่าเป่าทอ
ขออนุญาตตั้งโต๊ะมันนะมึงต้องใช้มึงเนี่ย
ขาด ละ
อยากไปห้อง
โอ้ยมาแล้วบัน เดี๋ยว มาพี่น้องมา
เดี๋ยวคุณ
จะสิเอาดอก
เจ้าดีกว่า
เดี๋ยวไปไหม
ผมบ่อยสันทัดปานใดดอก ครับ ปูนะโอ้ย ฮ้อนๆนะ
รู้ไหม
เสียไปดีครับ สมอยากดีครับ สมอยากดี สมอยากดีครับ
เสียห้องไห้
ปาดปาก
มึงบอกใครออกมา เสียห้องไห้
นะผมครับ
เหลือ
เชื่อ
ขอบคุณ หล
อันนี้บัวเขา
มันไม่มึงบอกมาอย่างนี้นี่
ายๆ
เนาะ
ให้เพื่อนน้องนี่นี่
มาหานะพี่นะมานี่ก็ได้ พ่อบ่ต้องเอาหลายดอกเดี๋ยวสีนี้กลับบ้านเลย อิ่มแล้วหนี้กลับบ้านเลยเด้
เอ๊ะแต่ที่ดีไซน์ไหมครับพี่น้อง
หนี้กลับบ้านเด้ บ่ต้องมีหมู่คุย
อันเป็นแดงเราเมาหรือเป็นแซ่บแบบกันเลย
อ๋ออิ่มแล้วเด้อิ่มกลับบ้านเนาะ
เป็นไหนตัวยักษ์ปะ
รู้จักครับเนี่ยเมื่อกี้ก็คนนี้พอดีเลย
มันปะ
บ่ได้ว่า
เค็มอีกหน่อยเนาะ
บ่ไอ้พี่นางคือว่าบ่ต้องจิ้มหยังเลยกินข้าวเหนียวพอดีเลย
เป็นปะ
ครับฮะ เริ่มซีมเริ่ม
หืม
มีข้าวเหนียวมาคำหนึ่งครับนี่ครับ
เป็นไหน
สุดยอดครับ
จะดูอาชีพมึงดู มันผ่านปะ
ทานอยู่กินข้าวเหนียวพอดี
เอาบ่นี่
มาพี่น้องมา
ว่าหาไหมนะ เนี่ยครับเนาะเด่นเนาะเด่นเนาะกินเขาพอดีเลยครับแม่นนี่ดี
แซ่บพี่น้อง
ก็ต้องกินจิ้ม อันนี้มักเกลือวะ
อืม
อ๋อแสดงว่าต่อไปผมจะมักเกลือแล้ว ก็ต้องไปมักซอสมักยังเนาะเออมันดีว่าต้องมักอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวขึ้นรถ
ไป
ปาด
อืม เก็บของท่านบ่เฮาคุณน่ะคือเบิ่งดู
ผมจะติดตัวพี่น้อง
อะไรมันก็จะเบิ่งฟ้าในผุนมืดตึ๊บมาแล้ว
จะสีแดงเขามุมได้แล้วครับ
สดสด
ไปยังไม่เก็บอยู่ตายฮะ
โอ้ยบักกับสตอได้จะเป็นยังไงครับนี่นี่บอกรสชาติได้
แซ่บ
ยอดปะ
อำลำ มันที่นัวสตอกับบ่ได้โอ้ย
แตก
ลมอีกเรียบร้อยครับ
เบิ้ล
ไอ้สตอกำลังพอดีครับ บ่คือบักแข้งนี่บักแข้งนี่ขมแห้งยังก็
แดง
บักแว้ง เนี่ยตัวนี้ขมแห้งครับนี่
พี่น้องเอ้ยต้นไม้ลมไปแล้วทำมาก ลมมันลมครับผมลมดอก เสียงลมได้ยินเสียงลมบ่
บ่ต้องมันย้ายที่ต้นไม้ลมเลย
ลมซาคนหลายใจช่วงไหนเนาะ
ไฟ
ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วไอ้ทำหมดเลยไก่มันตกเลย
โอ้ย
ระวังมือระวังมือระวังมือ
เขาบอกนี่เลยอย่างว่า
ระวังมือเปิดไฟเปิดไฟ โอ้ ของบ้านผมมันมีสองสเต็ป ระวังมือแลนอย่าแลนเด้ออย่าแลนเด้อ
เอาไว้
มือเด้ออย่าแลนอย่าแลน ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ เดี๋ยว กำลัง
เดี๋ยว
โอ้โทษครับพี่น้อง
โทรศัพท์เด่น
ระวังมือระวังมือ ระวังมือได้ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆ ระวังมือระวังมือ
มือหนึ่งอย่างเลยเด้
วาย
ระวังมือระวังมือ
รองเท้า
มีดระวัง
เพื่อมีดอันตรายกันได้ถือมีดแล้วละเมินลง
พี่น้อง ตรงไรกับของกำลังแสบ คุณปู แต่ว่าก็ต้องย่านครับฝนตกก็ต้องย่าน มาแล้ว
ครับ
เป็นไง
แล้วเดี๋ยวหาเนี่ยมันคุ้มยังไงครับมันเสี่ยงอยู่ เสี่ยงไว้ช็อตอยู่
เฮ้ยเกือบว่าผมไม่เห็น
บอสเซ็กกล้องอันนั้นนะ
ลุกไหมลุกกันนี่
โอ้ย
ยังเช้าพี่น้องอันนี้
อันนั้นเฮียครับเมื่อกี้ <laughs> เฮียหนีพ้นเฮียเมื่อกี้แก้วเฮีย
แก้วเฮีย แก้วหรือแก้ว
เกี่ยวเฮีย
เหตุการณ์ที่พ่อนา เกิดขึ้น พ่อนาคิด เกิดจะได้ครับ ฝนมาเอา
เป็นหยังคือเขา
ก่อน
มาครับ อันนี้ มองได้นี่ คนละมุมเหรอ
คนละมุม
มาเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ เกลือกต้มเกลือกต้มเห็นบ่เกลือกสิบ่ครับคู่สิบ่
แม่โอ้โหสุดยอด บอกได้เลยว่าสุด
นี่ยังก็บอกยังบอกแว่นบ่
แม่
ผมแน่ผมแน่
ฝนตกพี่น้องฝนตกพี่น้องฝนตกแห้งครับ
ครับ ใจพาไปไต่อึ้งครับ หาแล้วนี่แหละ
สุดยอด
สุดยอดครับแสบเกลือครับ
เจ๊จะทำรถไถพี่น้องเอฟซีเบิ่งได้นี่ อะไรนะ เสือ กล้าปากอยู่พี่น้อง ว่าท่านไหน
ครับ
คนเขาเลี้ยวห่อนๆเพิ่นผมกินเขาจะทำกันเด้อ น้องเอฟซีมึงทำเขายังไงเอาเขาให้เอาแท้ไม่เท่าตัวเขา
นี่ครับเนี่ยได้ครับ
นี่ พี่น้อง
หนักมันเหลือทั้งสุด
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับบนตกแล้ว
มันร่มแห้งเนาะ
ไปแล้วเพิ่มบุญแล้วครับ
แล้วไป
มาพี่น้องอะ
ไปเบิดแล้ว เป็นแข่งนั่นคือแล้วครับ
เดี๋ยวให้
แซ่บครับ
อย่างแซ่บครับผม สุดยอดเลย ยังกับเสื้อของไห้บ่เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ตัว เดี๋ยวนี่นะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวข้าวเหนียวพอดีเลย
จ้ะไอ้ช่วยไปนี่อันหนึ่งไอ้หนึ่งกระเบื้องมันยังเด็ก
ติดนิด เซ่
เสืออยู่หั่นอันนี้คนของไห้อยู่พี่
เอา จุเนี่ยเอาเจ้านี่จุเสียเนี่ย
ป้าเจอมาตอนใหญ่ค่ะเข็ด ใหญ่โพด แบ่งครึ่งนะจ๊ะ
ยำ
มันสิยำบ่ขาดมันเสียข้าวพ่อก็ยังในทีวีข้าวค่ะ
ยำดี
ไปกินหมูกระทะ
เป็นไง
เนี่ย
ฮะ
จับจ้ะ
สุดยอดกินไม่เข้าฝากไปจะเป็นบ่
จ้า
ๆมาละซ้ำนี่ละ
เนาะเอา
ครับผม
วันดีพี่นะเอาคำนี้ไง
นี่ค่ะ
ทางไล่พี่จะค้ำเนี่ยมันยัง
พอละ
ทำไง
โอ้ยตับคำนี้ทางไล่พี่จะค้ำเนาะให้เพื่อพี่จะค้ำจัดให้พี่ต้อง
มาครับ เกือกต้มครับเกือกต้มเกือกแล้วเกือก
เอาเข้าใช้น้ำนองเดี๋ยวเสือใช้น้ำนี่เสือ
เสือบ่มาจัดมา
เออเสืออย่าเพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อจะถือลงบ่ล่ะ
ลงค่อยๆค่อยๆยำสโลว์ไปเด้อ
มันบ่แม่นหรอกบ่ลูกพี่มันใหญ่โพด
ตอนละขีดมาเด้อพี่น้องเนี่ยเอา
เอาตัวนี้ที่หลัง
สวยเลยเรื่อง
เมื่อ
นี่ครับนี่ตัวนี้ก้อนครับนี่จุดกดเกิดมาไว้
ครับ เอาค้ำมันเอาเสือก่อนเอาเสือก่อนเออเอา
นี่ครับเอาตับก่อนก็ได้
เออตับก่อนก็ได้ พาไปเสือ เป็นไงน้อง สุด
นัว
บอกว่าสุดแม่นบ่
นุ่ม สุดครับ
เสือมาดิเสือ
ยำบ่ค่ะ
เปิด โอ้ ตัวนี้ขึ้นยำยากเลย
เสือเนาะ
เดี๋ยวน้องมันยาก
ครับ
ไปดีที่นั่นน้อง ไปแล้วเนาะเจอกันคลิปหน้า
ครับผม
ครับเจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับส่วนตัวผมก็หวัดดีคนครับครับผมเจอกัน EP หน้าครับผม
คำสุดท้ายคำสุดท้ายคำสุดท้าย
ครับไปแล้วครับ